เปิดสต็อก New Hilux Travo ที่ Toyota ทองรวยสีมานะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะน้ำหวานจะพามาโชว์ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง สีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ตอนนี้เป็นสีเทาแอสสีใหม่ เป็นตัว Smart มีรถพร้อมส่งมอบในเกรดรุ่น Smart นะคะ ก็คือ สี่ ประตูยกสูง สีขาวตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าออโต้เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ยังจะไม่ใช่สีขาวมุกนะ คันนี้พี่ใหญ่นะคะ คันนี้เป็น Overland Overland Plus เป็นสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท จะสังเกตว่าอ่ะไฟเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี และพร้อมเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้พร้อมเหมือนกันเรียบร้อยแล้วเจ้า
โบ อ่านะ
Overland เนี่ยจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านหน้าพร้อมเรดาร์กะระยะนะคะ ทางด้านหน้า คันนี้นะคะเป็นสีดำแน่นอนค่ะ
ทรงไฟแบบนี้
จะเป็นตัว Smart เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้สต็อก Overland ค่อนข้างเข้ามากันเยอะเลย หัวเดียวนะคะ ก็คือ B-Cab นั่นเอง ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ ราคาเขาอยู่ที่
เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
หากลูกคุณลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาจองและเป็นเจ้าของรถ Hilux Travo รุ่น Smart นะคะ สีเทาแอสเรามีพร้อมส่งมอบ สีขาว สีดำ สีบรอนเงินนะคะ สีส้มก็สามารถสั่งให้ได้นะคะ ออกรถที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าทองรวย